จากทางด่าน
มาจาก
ทางด่านช้าง
เออมาทางนี้ทางนี้นู่นกำลังจะไปเส้นด่านช้าง
ไป ขึ้นด่านช้างใช่ป่ะแล้วหนูแซงซ้ายแซงขวามา
ไม่คือคือผมขี่อยู่เลนกลาง
อยู่เลนกลาง
เข้าเลย
ขี่อยู่เลนกลาง
ใช่คือ
แล้วเขาเขาเลี้ยวเข้านี่
ผมหักตรงนู้นไม่ได้อะคือ
แทรกคือคือแซงกลางมาเลย อ๋อผ่ากลางลำเลยเนี่ยโอ้โห
We're declaring this tonight.
มันจะยากนิดนึงต้องใจ แต่ว่าเขาฝั่งนั้นอยู่เขาแทรกตรงนู้นแต่เราต้องบอกเขา ฝั่งนู้นติดรถยนต์อยู่ก็เลยแทรกแทรกแซงตรงนั้นเราไม่เราไม่
ผมอยู่เลนกลาง
To cry.